ครับบอลนะครับ บิงกับ พลสงครามครับ
ตรงนี้มือครับดึงครับข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง
ตอบิงเสือสีเขียวขาว พลสงครามเสือสีแสดครับ
โอ้
บิงนำสามสองครับครึ่งหลังครับ
พูดผิดแล้วในด้านซ้ายเลยครับสำหรับ
นำศรีธานีสิบแปดสิงหาคมเจ็ดครับ
พัฒพงศ์ ไปถึงอานนท์นุ่นแล้วครับว่างไม่มีผู้เล่นเลย จะให้ใครที่มองไม่ได้ก็ต้องกลับคืนมาหลังให้กับพัฒพงศ์พลยกข้ามมาไม่ผ่านวาที วาทีครั้งหนึ่ง วาทีโดนจิ้มหมายเลขศูนย์ได้บอล ลูกนี้ไปเองครับ เกตะโกนต้อง มาโอ้ไม่ขึ้นดีเท่าไหร่แต่ยังได้อยู่ครับพลสงครามเจ็ดสิบเจ็ด แม่ไม่ดีครับลูกนี้โดนสกัดออกมา บิง ไม่รีบแล้วครับไปไหนใครครับอานนท์เบาๆไม่รีบนำดูสองประตูต่อนำอยู่สักโอ้ทำฟาวล์ไปแล้วครับผู้เล่นพลสงคราม
บิงนำ สามสองนะตอนนี้ครึ่งหลังครับบิงเสือสีสีเขียวขาว
ใกล้ๆจุดกึ่งกลางสนามจะโยนเข้าไป
ส่วนพลสงครามเสือสีส้มสีแสด ครึ่งหลังนะครับที่สนามบายพาสศรีธานีครับวันนี้วันที่ยี่สิบ
พัฒพงศ์
วันที่สิบแปดสิงหาคมเจ็ดครับ
โยนมา ผ่านนเรศนเรศพิทยา ค่อยๆยกไหวไหมเอ่ย นั่งสนามก่อนนะครับ มีฟื้นมีฟื้น บาที
พลสงคราม
บาทีล็อกอีกทีบาทีผ่านไม่ผ่าน
บิง
โดนแย่งไปได้ครับ มาอยู่ที่ณัฐพล นเรศ โอ้โหมาง่ายๆครับพิทยาพิทยาไหลให้ครับฤทธิเดชฤทธิเดชโยกลูกนี้ถึงไหมแม่แรงเกินไปครับถึงผู้รักษาประตู ธนพลออกมา พงศธรไหลมา สิบสองถึง